สวัสดีค่ะ หัวข้อวันนี้เนาะ Leading sports activity นะคะ เราจะมาดูว่าการ leading a session and measuring success นะคะ ต้องดูอย่างไร ก็คือเวลาที่เราเตรียมแผนแล้ว เราจะไปทำการสอนแล้วนะ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าไอ้ session ที่เราทำมันประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ มันก็มีองค์ประกอบอยู่ไม่กี่อย่างนั่นเองนะ เรามาดูหัวข้อแรกวันนี้จะพูดถึง Demonstration of attributes นะคะ คือการนำเสนอหรือการสาธิตให้เห็นถึงคุณลักษณะที่ดีของผู้นำนั่นเองนะคะคำว่า demonstration แปลว่าการสาธิตหรือการแสดงให้ดูเนาะ ส่วนคำว่า attributes ก็คือคุณลักษณะนั่นเองนะคะ โอเค สิ่งที่จะต้องทำอ่าเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะคะ หรือว่านักกีฬาที่เขาดูเราเนี่ยนะ ในฐานะที่เราเป็นโค้ชเราต้องทำยังไงนะ อันแรกเลยเราต้องแสดงให้เขาเห็น skills qualities and responsibilities แน่นอนต้องทำให้เห็นว่า เอ้ย เรามีทักษะจริงๆนะ เรามีคุณสมบัติที่ดีนะ quality เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบ อันนี้สำคัญเลย สาม อย่างนะ ถัดไปคือ make sure the session is safe at all time สำคัญมากๆ ว่าไอการซ้อมของเราเนี่ย มันจะต้อง safe at all time คือปลอดภัยตลอดเวลานะคะ effective planning and preparation นะ ก็คือมีแผนและการเตรียมพร้อมนะคะที่ได้ผลนะคะ effective ก็คือมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ถัดไป monitoring throughout the process นะคะ คือมีการ monitor คือสังเกตการคอยดูอยู่นะคะ throughout ในที่นี้แปลว่าตลอดเลยนะคะ ตลอดทั้งกระบวนการก็คือตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะ ทุกอย่างจะต้องมีการแบบคอยสอดส่องดูแลตลอดเวลาเนาะ ถัดไป set appropriate aims and objectives rules and regulations นะคะ เหมือนเดิมก็ย้ำอีกทีนึงว่าเราจะต้องเอ่อตั้งเป้าหมายนะคะ ตั้งวัตถุประสงค์ รวมถึงต้องอธิบายกฎกติกามารยาทข้อบังคับให้ชัดเจนนะคะ และสุดท้ายสิ่งสำคัญก็คือ master of communication ก็คือเราจะต้องมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะคะก็คือเป็นคุณภาพที่เราจะต้องพัฒนาด้านบุคลิกภาพของเราด้านความสามารถของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่รับผิดชอบต้องมีการ save ใช่ไหมคะ มีการเตรียมแผนนะคะที่มีประสิทธิภาพนะ ต้องทำให้ได้ผล มีการ monitor ก็คือคอยดูตลอดเวลานะคะ มี aim objective แล้วก็มี rules and regulation ที่เหมาะสมนะคะ ทุกคนต้องปฏิบัติตาม แล้วก็จะต้องมี communication การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ